สวัสดีครับผมเฮง154 Car นะครับ ผมทำอาชีพขายรถมือสองเพราะนั้นเนี่ยรถที่จะขายเนี่ยเรื่องการทำความสะอาดเป็นเรื่องพื้นฐานที่เราต้องทำอยู่แล้วทุกคัน ไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในห้องเครื่องหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ที่มันมีปัญหาอย่างหนึ่งที่เราพยายามทำมานานแล้วแก้ไม่ตก คือคราบน้ำที่มันติดค้างอยู่บนกระจก นะครับแต่ทีเนี้ยพอทำไปสักพักหนึ่งแล้วเราไปเจอน้ำยาตัวหนึ่งจากร้านที่ เราสั่งพวกน้ำยาล้างห้องเครื่องอะไรพวกนี้จากเขาประจำอยู่แล้วเขาบอกตัวนี้ใช้ดี เราก็เลยลองสั่งมาทำลองมาสั่งมาใช้ดูเฮ้ย work ว่ะทีนี้ก็เลยอยากจะทำคลิปมาแนะนำกันว่าน้ำยาตัวนี้ใช้ดีนะ ถ้าใครดูจบแล้วเนี่ยอยากได้ไว้ใช้หรืออยากได้ลองเอาไว้ทำเองที่บ้านเนี่ยเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์สั่งซื้อไว้ใต้คลิปนี้นะครับ อุปกรณ์จริงๆก็ไม่มีอะไรมากนะก็เนี่ยน้ำยาที่ว่า1อันนะครับแล้วก็ฟองน้ำที่ใช้ล้างจานนี่แหละ แล้วก็ถุงมือยางอีกคู่หนึ่ง นะครับ แล้วเดี๋ยวทำยังไงใช้ยังไงแล้วทำแล้วได้ผลยังไงเดี๋ยวเราทำให้ดู นะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะสาธิตวิธีใช้น้ำยานะครับก็เดี๋ยวจะถ่ายคราบให้ดูก่อนว่ามันเป็นคราบที่ว่าเนี่ยก็คืออย่างนี้ มันก็คือคล้ายๆคราบกระจกที่มันติดอยู่ตามห้องน้ำบ้านเรานั่นแหละ เหมือนกันคราบเดียวกันเลยถ้ามีคราบพวกนี้มากๆเนี่ย เวลาฝนตกเวลาอะไรน้ำ ฝนเนี่ยมันก็จะไม่ไหลลงข้างล่างด้วยนะครับมันก็จะทำให้ทัศนวิสัยการขับขี่ไม่ค่อยดีด้วย นะก่อนจะทำเดี๋ยวเราขอ
เดี๋ยวเรามา
เอาเทปกาวแปะให้ดูก่อนว่าเราจะทำบริเวณไหนแล้วมันผลก่อนทำหลังทำมันต่างกันยังไงนะ แปะเอา เท่านี้แล้วกัน ทำเท่านี้ นะครับ แปะเรียบร้อย เวลาใช้น้ำยาก็ไม่มีอะไรมากครับก็ฉีดน้ำยาไปตรงที่เราจะขัดนี่แหละ แล้วก็เอาสกอตไบรท์ขัดเข้าไปเลย ถ้าใครยังไม่กล้าขัดด้วยสกอตไบรท์ก็เอาฝั่งที่เป็นฟองน้ำขัดก่อนก็ได้นะครับ <laughs> ถ้ากลัวนะ ขัดจนคราบออกหมดนะครับแล้วเราก็เอาผ้าชุบน้ำ หรือฟองน้ำก็ได้ชุบน้ำแล้วก็เช็ด เดี๋ยวเราจะลอง เอาน้ำราดให้ดูนะครับ นี่ครับตรงที่เราล้าง สังเกตนะ น้ำจะไหลออกแล้วไม่เกาะเลย สังเกตตรงจุดนี้ที่เราขัดไปกับตรงจุดนี้ที่เราไม่ได้ขัด นี่แหละมันมีผลอย่างนี้เลย แค่นี้เองง่ายๆง่ายๆเลย เนี่ยพอเราล้างทั้งบานปุ๊บเราก็เช็ดแห้งจบแล้ว นี่ครับ เนี่ย น้ำฝนที่ตรงนี้ไม่เกาะเลยไหลออกทั้งหมด มันก็ช่วยเรื่องทัศนวิสัยได้ด้วยอะไรด้วยนะครับ นี่นะครับพอเราเช็ดแห้งเสร็จแล้วไอ้ตรงนี้คือยังไม่ได้ทำนะยังเห็นคราบอยู่นะครับจะยังเห็นคราบอยู่ตรงนี้คือจุดที่ยังไม่ได้ทำส่วนนี้คือที่ทำแล้วที่อยู่เหนือติ๊กเกอร์ขึ้นไปก็จะเป็นไม่มีคราบแล้วตรงนี้จะใสเลยเวลาฝนตกอะไรต่างๆน้ำก็จะไหลลงนะครับแต่เวลาทำเนี่ยอยากจะย้ำนะครับว่าอยากให้ใส่ถุงมือนะครับแล้วก็เวลาฉีดเนี่ยอย่าพยายามให้โดนสีตัวรถนะครับพยายาม
ถ้า
หลีกเลี่ยงอย่าให้โดนสีนะครับแล้วก็น้ำยาตัวนี้สามารถใช้กับพวกโครเมียมที่แปะตามคิ้วอะไรต่างๆได้ด้วย นะครับเดี๋ยวเราทำให้ดูหลังจากนี้ก็แล้วกันว่าทำแล้วเป็นยังไง ก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรมากครับฉีดน้ำยาลงไปเลย ต้องบอกไว้ก่อนว่า เวลาจะฉีดเนี่ยแล้วก็พยายามฉีดอย่าให้พวกโดนสีรถมากนะครับ เราฉีดเฉพาะจุดที่เราจะขัดก็พอ นะส่วนนี้เป็นตัวอย่างแล้วก็ฉีดลงไปเลยก็แล้วกันคือถ้าเกิดจะใช้กับรถขัดติดกับตัวรถได้เลยนะ เราไม่ต้องถอดมาแบบนี้หรอก แล้วก็เราเอาผ้ามาเช็ดให้แห้ง นี่ครับก่อนขัดหลังขัด ตอนที่เรา ขัดเราขัดตรงนี้เนาะตรงนี้ไม่ได้ขัดนะเราแปะเทปกาวไว้เนี่ย มันก็ต่างกันอย่างนี้เลยสองฝั่งเห็นครับ ถ้าใครดูแล้วอยากได้น้ำยาตัวนี้ไปใช้ที่บ้านลองทำเองที่บ้านเนี่ย ก็เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ ที่เราสั่งซื้อไว้ใต้คลิปนี้นะครับ น้ำยาตัวนี้ใช้กับพวกกระจกในห้องน้ำได้ด้วยนะครับพวกที่เป็นคราบขาวๆเวลาเราอาบน้ำแล้วมันทิ้งคราบเนี่ยอันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ